กับผมไม่ได้นะครับดูดูไอ้ดาวอิจฉาอิจฉาพี่บัวบาน เอ้ย ไม่ต้องสนใจลูกเราก็เล่นของเราดีกว่า ถ้าจะไปเล่นด้วยกันไม่ได้นะครับเพราะว่างาเขายาวมากพี่บัวบาน อะเฮ้ย เป็นช้างที่อารมณ์ดีมาก เล่นคนเดียวก็เล่นเป็นครับ
หนูดาวมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ ทำอะไรอยู่ เอาน้ำแป๊บ
<laughs> <laughs>
<laughs> <laughs>
<laughs>
<laughs>
ดาวนอนจูครับบัวบานยืนงงครับ อันนี้ อิจฉาน้องสิ ดูดูดูอิจฉาน้องครับ ดูจอจอมยุ่งเรา เฮ้ย ก็เมื่อกี้ก็เล่น ด้วยกันนะครับสักพักก็พอดีเชือกที่ผมผูก พอดีจะขาดนะครับก็เลยเอาหมูดาวออกแยกออกจากพี่บัวบาน ก็เลยอยู่คนละที่ อ่ะ ดูพี่บัวบานอยากเล่นกับน้องนะครับ นี่เออ อิจฉาน้องดิ เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไร โหทำใส่พ่อ พ่อเสือ นู่นพ่อเสือ ดูพี่หลงครับ ดูพี่หลง งงไงพวกนี้มันมาทำอะไรกันวะ มาดูเด็กแสบเรา อยากเล่นกับพี่นะครับ อุ้ยอุ้ย
ฮะ
หยัง
ตุ๊กตา
ตาเป็นหยัง
พูนตัวสีเขียวนอนเอดเลดอยู่ข้างข้าง
ยังเอาให้บอกบัวบานบ่ กลับยัง
กับตัวก็ไปใส่แล้วเนาะ อ่า กับผมไม่ได้นะครับดูดูไอ้ดาวอิจฉาอิจฉาพี่อุบาล ไม่ต้องสนใจลูกเราก็เล่นของเราดีกว่า ถ้าจะไปเล่นด้วยกันไม่ได้นะครับเพราะว่างาเขายาวมากพี่บัวบาน เพราะว่าการระวังตัวที่ว่างาของพี่บัวบานจะจิ้ม ตัวหนูดาวนะครับก็อันตรายมาก ก็ คลิปที่ผ่านๆมาก็ปล่อยให้เล่นด้วยกันนะครับ พอดีก็เลยเชือกมันขาดเลยออกคนละที่ครับดูครับ จะไปเล่นกับใครดีเนาะอยากไปเล่นกับพี่พี่เดือน ดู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  เล่นใหญ่ครับดู นอนรับพาดเลยอุ้ยตดแตกด้วยมีเสียงตดด้วย อ่ะเฮ้ย เป็นช้างที่อารมณ์ดีมาก เล่นคนเดียวก็เล่นเป็นครับ ส่วนพี่เดือนก็มองใหญ่แล้วครับ มองดูดาว อันนี้ดีเคนะครับดู ทั้งลูกพี่ใหญ่กับลูกพี่เล็กนะครับดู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 ทำท่าอะไรดาว สวัสดี ฮะ สร้างข่อยมันจินอิ่ม ดูอ่ะตีละกาให้มึง เล่นคนเดียวก็ฟิวได้ครับ
เขาเรียกเฟี้ยว
โอ้ฟิวได้
โอ้ยเบ้าหยังช่วยถือไปยังแล้วเลย
ฟิวได้ โอ้ผมหัดพูดภาษากลางครับ เล่นคนเดียวก็เล่นได้
เล่นคนเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ
อ๋อ เราต้องเปลี่ยนโฆษกไหมนี่
ไม่เปลี่ยนครับคุณแม่ทำงานอยู่
เจ้าลูกพี่บัวบานนี่ก็โอ้ยเล่นอย่างเดียวเลยจัดใหญ่จัดเต็ม นู่น ได้บัวของ ดาวไปเล่น อยากกลับบ้านแล้ว พี่หลงพี่หลงพี่หลงมาเล่นกับดาวไปลูกไป ไปไปเล่นกับดาวไป ไป ยังจะกลับบ้านแล้ว
คนไทยหิว
ฮะ
เสือมันหิว
หิวอย่างหิวเขา โอ้คนถ่ายทำคลิปไม่ต้องหิวหรอก มือสั่นแล้ว ก็มาเปิดลูกน้องมาลูกน้องไปหาหมูสี่สิบไปทางไหนเราประเทศมา เอ็ม จานเอ็มนะครับ
เดี๋ยวกันมา
เดี๋ยวกันมา
กัดด่าเขาเด้อ
แน่กัดดาว ดูดาวดูดาวครับพยายามจะเล่นกับพี่ให้ได้ครับ เออพี่ครับพี่เดือนครับมาเล่นกับผมหน่อยครับ เอ้ย ตายแล้วครับ
เดี๋ยวมันลากลับมาเลยมันลากลับมาสัญญากลับ ลง นอนดีเหรอวะ ไปหาบัวบานได้ บาน
ไหนบัวบานนะ ปุ่นมึงดูไส้ควายเล่นแต่ยังมีความสุขเลย
มือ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 
ขาสีฟ้า
โอไหม แค่นี้แหละเนาะ
เดี๋ยวว่ามันจะกลับไป
ได้อยากเล่นกับเหมือนพี่บัวบานแล้ว
ว่ามันแค่ผมกลับบ้าน มันบอกประสาทไปนั่น
อันนี้ก็เอาอย่างเดียวเลยตายแล้วตายอีกเลย ของเล่นนี่
งานไทยทองด้วย หนามันหนา หนามันหนาดูหลามันหลาอยู่
ดูดูดูพี่บัวบานทำอะไร กัดเล่นอีก
โอ้ผมแบบเจ็บปวดร้อนด้วย
โอ้ เดี๋ยวจับที่หนูดาวเรา
สอง
ยุ้ย จะพยายามไปเล่นกับพี่ให้ได้ดาวเอ้ย เล่นคนเดียวก็เล่นไปลูกเอิญนอนเล่นไปสบายใจชิวชิวๆเลย
แค่ผมเนี่ย ว่า ผมไปสั่งของแค่ไหน มาแต่ของแค่ไหน ที่ตกลงของ
ยุ้ย ก็สุดท้ายนี้ครับอย่าลืมนะครับช่วย subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเวลา ผมลงคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับไปกดติดตามได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ